ร้อนเว้ยร้อนเว้ย
โอ๊ย เมื่อไหร่จะทั่ววะ แป้งแกทาดีๆตรงนี้มันไม่ทั่วเห็นไหมเนี่ย
โอ้ย นี่พวกนั้นไปเอาสีมันกลับบ้านนอนเนี่ยเป็นชั่วโมงนะ
เออนั่นน่ะดิฉันร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ โอ้
เอานั่นไงมาแล้ว
มังกร
เรียบหน่อยอย่ามัวแต่กลัวร้อนเนี่ยยืนขึ้นมา ยืนขึ้นมาให้มันขมักเขม้นหน่อย
เร็ว
คนออกไปซื้อสีร้อนแทบตายโอ้โหนี่อะไรแค่ทาสีอยู่กับที่ทนไม่ไหวเอารีบหน่อยเร็วเอาสีไป รีบทาเลยป่าไปนี่มันกี่โมงแล้วงานยังไม่ถึงไหนเลย
ปักเป้าโอ้โห นี่นายจะมีหน้ามาสั่งอีกเหรอเนี่ยดูดิร้อนก็ร้อนอ่ะ ไอพวกเห็นแก่ตัว กินใช่ไหม
มังกรเฮ้ย แกทำอย่างนี้ทำไมมังกรนี่มันไอติมฉัน ถ้าเกิดว่าแกอิจฉาน่ะแกบอกฉันให้ฉันซื้อของเขามาให้ก็แค่นั้นเอง
ใครมันจะไปอยากกินวะ
จะทะเลาะกันทำไมอ่ะช่วยกันทำงานดิ
แกดูไหมภูผามันมาด่าฉันก่อนนะเว้ย
ใครไปด่าแกวะ
หมอครับหมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับคือตอนนี้นะครับเพื่อนผมเป็นอะไรไม่รู้พี่เตรียมห้อง ICU ไว้ก่อนนะแล้วก็เตรียมออกซิเจนนะเตรียมเครื่องปั๊มหัวใจไว้ด้วยเชื่อผมหมอกำลังหมอครับหมออยู่ไหน
ไอ้หมอคอนเน็ก โคนหาป้าแกหรือไงวะมันแค่แขนหักไม่ได้เส้นเลือดในสมองแตก
ใครจะไปรู้วะก็เห็นตกบันไดอ่ะมันอาจจะเป็น
รีบไปได้ไหมครับเพื่อนผมปวดมากเลยครับ
งั้นไปห้องฉุกเฉินนะคะทางด้านนี้เดี๋ยวเราพาเขาไปแล้วกันนะ
ครับเฮ้ยไปห้องฉุกเฉินเร็วๆห้องฉุกเฉิน
น้องคะน้อง
ครับครับพี่
คนไข้มีบัตรทองไหมคะ
โอ๊ย เจ็บอ่ะ คอนเน็กเมื่อไหร่พวกแป้งจะมา
ฉันโทรหาพวกนั้นแล้วดีจังพวกนั้นบอกว่าเก็บของแล้วเดี๋ยวจะรีบตามมานะดีจังใจเย็นๆก่อนนะ คุณหมอครับ นี่ตกลงเป็นยังไงบ้างครับผม
แขนหัก
ครับ
แขนหัก โทษหมอ
ครับผม
คือผมรู้กันอยู่แล้วว่าแขนหัก รู้ตั้งแต่ก่อนจะมาถึงโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าอยากจะรู้แค่ว่า จะรักษายังไงให้เพื่อนผมเนี่ยมันหายแขนหักฮะ
หมอยังไม่แน่ใจนะว่าจะต้องผ่าตัดดามเหล็กหรือว่าจะต้องเข้าเฝือกได้เลยเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ คุณไนท์ รบกวนตามหมอวีนิดนะ
ได้ค่ะ
สักครู่นะครับ
ครับ
แล้ว นี่รออะไรครับ
หมอกระดูกไงครับ
รอหมอกระดูก
ใช่
ใส่เฝือกได้เลยไม่ต้องผ่านะ
คุณหมอคะเรทของคุณหมอเท่าไหร่นะคะ
ก็เท่าเดิมนั่นแหละ
เท่าไหร่อะคะจำไม่ได้อะค่ะ
ก็ตามเรทโรงพยาบาลไงคุณ
ค่ะ
เสร็จแล้วโทรหาผมนะ
ค่ะ น้องเอาแฟ้มเรทมาสิ เดี๋ยวพี่จะประเมินค่าใช้จ่ายให้นะถ้าโอเคก็จะเอาเอกสารมาให้เซ็น
ครับ
ค่าหมอคนแรก600คนที่2 800
อ๋อเดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ หมอคนแรกโทรหาหมอคนที่สอง คิดค่าโทรศัพท์แพงเกินไปป่ะพี่
ก็ตามเรทอะค่ะ
หมอจริงเปล่าก็ไม่รู้
หมอจริงค่ะแต่เป็นหมอผิวหนังค่ะ
นั่นไง
ดีนะมาแป๊บเดียวได้600แล้ว
เก่งมาก
เอานะ600ก็800ก็1,400ก็จะจ่ายไปเถอะจะได้เจ็ดกลับบ้าน
ยังค่ะ ยังมีค่าแอดมิดอีกค่ะถ้ารวมทั้งหมดก็ 52,000 บาทค่ะ
ฮะ
52,000
จังเจ็บไหม ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยโทรหาเจ้ไม่ติดเลย
อ้าวก็โทรไปอีกดิ โทรเรื่อยๆจนกว่าจะรับ ทำได้ไหม
น้องคะน้องโทรหาพี่สาวติดหรือยังคะ
ยังเลยครับ
เดี๋ยวคุณหมอต้องไปที่อื่นต่อแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ฮะ ไปที่อื่น พี่เพื่อนผมแขนหักหมอยังมีหน้าจะไปที่อื่นอีกเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะคือว่าคุณหมอเขาต้องไปดูคนไข้ที่โรงพยาบาลอื่นนะคะ
โอ้ คุณหมอรับจ็อบเหรอครับนี่พี่เพื่อนผมแขนหักขนาดเนี้ยหมอทำไมไม่มาดูแล ฮะ
ถ้าน้องไม่สะดวกเนี่ยไปรักษาฟรีได้นะคะพี่เช็คสิทธิ์ให้แล้วว่าน้องมีสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐใกล้ๆนี่เอง
ใครให้เช็ค บอกแล้วไงว่าฉันมีเงินจ่ายอะแต่แค่คนจ่ายยังไม่รับโทรศัพท์
แต่ถ้าน้องไปใช้สิทธิ์บัตรทองน้องสามารถรักษาได้เลยไม่ต้องรอคนจ่ายนะคะ
ไม่ต้องรอคนจ่ายเหรอรู้สึกว่าพี่เนี่ยจะเป็นห่วงเหลือเกินนะคะกับไอ้คนจ่ายเงินเนี่ยพี่คิดว่าหน้าอย่างหนูจะเบี้ยวพี่เหรอคะ
โอเคพอก่อนพี่ครับเดี๋ยวผมโทรเรียกพ่อมาจ่ายให้นะครับพี่พาเพื่อนผมไปรักษาได้เลยครับ
เอางั้นก็ได้ค่ะ
ครับผม
ไม่เอา ไม่ต้องค่ะ ฉันไม่รักษาที่นี่แล้ว ฉันเบื่อไอ้พวกหน้าเงินไอ้คนเห็นแก่เงิน
บริการโคตรห่วยบอกเลย
หมอไม่มีจรรยาบรรณโดคนกำลังใกล้จะตายก็ไม่ยอมรักษาให้
ขอโทษจริงๆครับขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับ